หมูเหลาไป หมูเหลา ตีเดี๋ยวมันเหลาไฟได้ยังไงก่อนเดี๋ยวมันเหลาไม่น้ำก็มืด หมูเหลามันไปเหลาไฟทำไมอ๋อ ไม่ หมูเหลาผิดสีแล้วใครเนี่ยเจ้าของไอ้นี่มันต้องเหลาน้ำไม่ก็มืดอ่ะไอ้เหลาไฟ เหลาไฟนี่ไม่ใช่แล้ว เจ๊เก๋ตีไฟ มันไม่ได้เหลาไฟมันเหลามืดไม่มืดก็น้ำอ่ะ อันนี้มันเหลาไฟยังไงเรา ไม่ ต้องไปฆ่าใครอะธาตุไฟอะ เอานี่อ๋อ เหลาไฟไม่ได้ ไม่เอาขี้ก่อนไหม ไม่ต้องอ่ะมันน่าจะตีเข้าแหละ หมูเถื่อนตีไฟอ่ะ หมูเถื่อนตีไฟ หมู เอ้ยตียังไงเอ้ามันตีไฟไม่ได้มันต้องไม่มืดก็น้ำอ่ะส่วนใหญ่จะไม่มืดก็น้ำ เฮ้อ โอเค หน้าที่มันเสร็จแล้วดอก ค่าครับค่า โอ้โหแม่งกดไม่ถูกเลยงง ฮึบไปตรงนี้ไป ฮึบ ฮึบ มาตีเรามา ฮึบ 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 โอเค ริวลมผมยังตีไฟตายหมดเลยโอ้ริวลมมันเป็นตัวทำเหตุ เฮ้ย อึ๊บ โอ้โหไปแข่งไปอู่เลยตัวนี้ โอ้โหตายแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบแต่ดีเคน้ำแล้วกระโดดทุกตายนะ อึ๊บ โอเค ฮึบ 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 โอ้ยใส่ตาตันได้ป่ะคนนี้ ฮึบ ฆ่ายังไงเนี่ย โอ้โหตันดิเฮ้ยได้อยู่ จริง โอ้ เกือบแพ้